สวัสดีครับทุกคน ทุกคนรู้จักมิสเตอร์บีกันไหมครับ ถ้ารู้จักกดไลค์ แต่ถ้าไม่รู้จักกดแชร์ เอ้ยไม่ใช่แชร์ subscribe โอเค วันนี้เราจะมาแต่งตัวเป็นมิสเตอร์บีกันนะครับเดี๋ยวผมจะแต่งตัวในนี้นะเพื่อให้มัน ไม่รู้ <laughs> เพื่อให้มันดูแบบ เรียกว่า ไม่รู้เหมือนกันอะ ผมจะแต่งตรงนี้แล้วกัน ก่อนอื่นเลยเราจะต้อง <laughs> ไม่ได้ เราจะต้องเอากล้องมาหน้าตัวแบบนี้นะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องให้หมวกเขาก่อน หมวกเขาก็จะเป็นสีม่วงใช่ไหมถ้าทุกคนลืมเนี่ย ก็ให้แนะนำให้กลับไปดูได้นะ What What the โอเค มันไม่โหลด มันโหลดช้าไง ได้หัวคุบ เอาหน้านี้ ดีไหมครับเนี่ย ดีไหมครับ ไม่ได้เดี๋ยวผมไปเปลี่ยน โอเค หมวกสีม่วงมีไหม เออ วอนไม่มีหมวกสีม่วงเหรอ ไม่มีเหรอ หมวกสีม่วง เรื่องนั้นไปเรื่องผมให้เลย <coughs> ขอโทษด้วยเป็นหวัด จะหาทรงผมมิสบีให้เจอแล้วกันนะ ทรงผมเขา ประมาณนี้ได้อยู่ แต่หัวผมมันใหญ่เกินไง เขาก็ไม่ได้ใส่แว่นนะ เขาหามิสบีเขา หมวกม่วงอะ มิสบีพวกนี้ไม่จำเป็นถ้ามีสินค้าขอโทษด้วย แม่ผมไม่เห็น <laughs> โอเคเอาใหม่ แล้วคราวนี้ได้เวลาเลือกเสื้อให้แล้ว หาเสื้อสีม่วงๆแล้วกันนะ <coughs> What? อันนี้น่าจะได้อยู่นะ เอาชับ ทุกคนนึกออกไหมว่าคลิปไหน โอเคผมจำได้นี่แหละ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนสีผิวนะ สีผิว ประมาณนี้แหละได้มั้ง ไปเปลี่ยนหน้าก่อน ที่สปีหน้าเขาก็จะเป็นแบบแย่ แย่แบบแย่ แย่ นี่แบบยิงฟันอยู่ แบบเนาะครับพี่ไม่เหนื่อยเนอะไม่ใช่ มิสบี ทุกคนว่าได้ไหม ผมพูดไม่ได้อะ อันนี้ก็น่าจะดูดีสุดอะ ขนาดตัวเขาก็สูงนะ What the Wi-Fi เดี๋ยวอัปเดตเข้ามาใหม่นะผมไม่รู้เรื่อง ไม่มีหมวกสีม่วงจริงเหรอ เอาโบไปก่อนแล้วกัน โบสีเหลือง ไม่เป็นไรมีแต่สีม่วง ข้างหลังไม่จำเป็นต้องมีอะไรเลย เชนโซแมน อันนี้คือ ไม่จำเป็นเลย ม่วงนี่แหละ ไม่มีสีม่วงเหรอ ถ้าอยากมีสีม่วงสงสัยต้องไปเตียงในอวตาร <coughs> ไม่มีสีม่วงงั้นเอาสีดำแทน ไม่เอาหมวกอันนี้ เหมือนไหม เหมือนมิสเตอร์บีนไหม คุณว่าเหมือนมิสเตอร์บีนยัง ถ้าเหมือนแล้วให้กดไลค์แต่ถ้ายังไม่เหมือนให้กดแชร์อีกรอบหนึ่งนะ เอ้ยไม่ใช่กดแชร์กด sub โอ้ยพูดผิดตลอดเลย นี่มาฮีเดีย มาทุกคน มีอะไรเพิ่มเนี่ย ผมไม่ค่อยเล่นบูอีเวนต์ ไม่เอาตีนเลย เอาผีเสื้อเข้ามาด้วยแล้วกัน ประมาณนี้ ผมไม่รู้ว่าใส่เข้ามาทำไมนะ <coughs> แล้วคลิปนี้เดี๋ยวผมไปหาที่อยู่ของ มิสเตอร์บีสก่อนนะ แต่งตัวเล็กต้องหาที่อยู่ให้เขาด้วยให้มันเหมือนแบบ คลิป หน้าปกคลิปอะ ว่าไหนเหมือนปราสาทที่สุดอะ อันนี้แล้วกันนะ ดูเหมือนภาษาที่สุด ผมจะไม่รอบ้านโหลดหรอกผมชอบทำแบบนี้แหละ ผมจะชอบแบบไม่รอบ้านโหลด <laughs> แล้วก็เข้ามาในบ้านเลย <coughs> เออผมลืมใส่ท่าเต้น เอ๊บครับ เออ เออ ไม่มีคนปล้นบ้านไม่เป็นไร เพราะผมไม่ ได้ เรียกว่า ไม่ได้จริงจังมากอะนะ เพราะผมแค่เป็นคอนเทนต์ เฉย เดี๋ยว ผมจะลองเข้าบ้านนะ เพราะผมขี้เกียจเปิดล็อกบ้านนะ แบบนี้ชึบ
คลิปยาวแล้ว เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป
เอ้ย ใช้บันไดแล้วกัน โอเค เก็บบันไดมา เก็บบันได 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 วางบันไดไว้นี่ ผมรู้แล้วทำไง ออกไปก่อน เก็บบันได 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 แบบนี้ แล้วผมก็ วางบันไดไว้ตรงนู้น ประมาณนี้ ชิปได้อยู่ ไหม ประมาณนี้ได้ไหม แบบนี้นะ นี่คือมิสเตอร์บี ท่าทาง อันนี้ก็ตกแล้ว
สักครู่ครับ ครับพ่อ คือ ผมกำลังดูอยู่ เดี๋ยวผมจะพยายามหาวิธีจัดการเอง ส่วนพ่อไม่ต้องห่วงหรอก ดูแลสุขภาพตัวเองก็พอ เข้าใจไหม ครับ ครับ แค่นี้ครับ
อันนี้นะ นี่ เหมือนหรือยัง เมื่อกี้ถ้าคุณสต็อปทัน นี่ โอ้โห สุดยอด <coughs> เดี๋ยวไม่ขอตัวลาไปทำงานบ้านนะขี้เกียจ